ความคุ้มค่าคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน แล้วก็เป็นพนักงานบริษัทที่แบบเริ่มงานใหม่ๆ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ตะเข็บเรานะคะ เป็นตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ การช่วงล่างไม่มีคอกแคก วงเดียวยังนิ่มอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะจะพามาพบกับ TOYOTA YARIS เครื่อง หนึ่งจุดสอง Sport สีแดงคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA YARIS ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ไฟหน้ารถเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ให้ความสปอร์ตค่ะ มาดูค่ะ อ่ะ ยางนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยังใช้งานได้อีกนานค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำค่ะ ตัดกับไฟเลี้ยวเข้ามานะคะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างค่ะ ตะเข็บเรานะคะ เป็นตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ มีแผ่นเพจยังอยู่นะคะ ขอบประตูยังเป็นขอบเดิมค่ะ น็อตไม่ได้ขยับเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ค่ะ ประตูด้านหลังค่ะ ตะเข็บเดิมมาจากโรงงานค่ะ ขอบประตูน็อตเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยของการแงะขัดแกะอะไรทั้งนั้น ประตูด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะมีแผ่นรอง เป็นถาดรองให้นะคะ แล้วก็มีแผ่นรองเป็นกำมะหยี่ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เอาไว้ใส่เครื่องมือค่ะ เครื่องมือของเราจะเดี๋ยวจะมีให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล โครงสร้างตัวถังของเราข้างหลังนะคะ หัวน็อตเดิมค่ะ เดิมจากโรงงานเลย เชิญค่ะ เม็ดอาร์คเดิมทุกเม็ดนะคะ หัวน็อตเดิมค่ะ ด้านหน้ารถค่ะ แผ่นเพจเรายังอยู่นะคะ แล้วก็หัวน็อตค่ะ ด้านหน้า เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันค่ะ เรามาชมหน้าห้องเครื่องก่อนที่จะไปดูภายในกันนะคะ ดูความสมบูรณ์แบบของหน้าห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องยังกริบยังใหม่อยู่เลยนะคะ หัวน็อตค่ะ เดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยของการแตกหักอะไรเลยนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมค่ะ ยังมีแผ่นเพจอยู่เลย เรารับประกันโครงสร้างตัวถังให้กับลูกค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าหากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทักไลน์หานัดได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันค่ะ ตอนแรกมาดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ เลขไมล์รถปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยหนังหุ้มนะคะ ความสมบูรณ์นะคะ ยังอยู่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน อ่า เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็จอเป็นทัชสกรีนค่ะ แล้วก็แอร์ค่ะ เป็นแอร์ออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะ ออโต้ ซี วี ที ของ Yaris จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเบรกมือค่ะ เอาขึ้นเอาลงประมาณนี้ มีกล่องใส่ของ เบาะนะคะ เบาะนั่งคนขับค่ะ นัดให้ความสมบูรณ์แบบนะคะ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเส้นด้ายตัดด้วยหนังสีดำ ดูสวยมากค่ะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ความกว้างความสบาย นัดเป็นคนตัวใหญ่นะ เป็นคนอวบพอสมควร ความนั่งค่ะ เวลานั่งก็สบายอยู่ มีพื้นที่นั่งประมาณสักสามคนได้ ความคุ้มค่าคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ เงินเดือน หมื่นห้าพัน แล้วก็เป็นพนักงานบริษัทที่แบบเริ่มงานใหม่ๆ สามสี่ เดือนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าหากสนใจติดต่อสอบถามนัดได้นะคะ เดี๋ยวเราเราไปลองขับกัน เชิญค่ะ อันนี้ลองกล้องถอยนะคะ TOYOTA YARIS คันนี้มีกล้องถอยนะคะ ลูกค้าดูได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินหน้ากัน ไปค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ การช่วงล่างไม่มีคอกแคก วงเดียวยังนิ่มอยู่นะคะ ช่วงเลี้ยวนิ่มมาก แต่การออกตัวจะอืดนิดนึงสำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ค่ะ แต่ความประหยัดไม่ต้องพูดถึงกันเลยค่ะ การออกตัวยังดีอยู่ค่ะ ดูพวงมาลัยนะคะ การส่าย โช้คช่วงล่างค่ะ ยังใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวลองไปฟังค่าตัวกันนะคะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาทราบเจ้าค่าตัวคันนี้กันนะคะ เป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ สีแดงปี สองพันยี่สิบ นะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน หน่อยๆนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามนัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวนัดทิ้ง ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.